การรวมและแยกวัตถุ เมื่อเราเปิด X-ray ตอนนี้เราจะเห็นว่าวัตถุที่เป็นพี่เห็ดของเราเนี่ยมีวัตถุที่อยู่รวมกันจำนวนมากนะคะ แต่ว่าวัตถุที่เราเห็นต่อไปนี้ได้ถูกสร้างแยกกันแล้วนำมารวมกันจนกระทั่งกลายเป็นพี่เห็ด เราสามารถจะแยกเอาส่วนต่างๆออกจากกันได้โดยการคลิกกด L เพื่อเลือกวัตถุเป็นชิ้นนั้นๆ จากนั้นกด P เราเลือกคำว่า Separate Selection ตัวที่เป็นจานก็จะถูกแยกออกมา ถ้าหากว่าต้องการจะให้วัตถุรวมกันเหมือนเดิมก็คือการคลิกเลือกวัตถุที่หนึ่ง คลิกเลือกวัตถุที่เราต้องการจะรวม จากนั้นกด Ctrl J เพื่อรวมพี่เห็ดกลับมาเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันเหมือนเดิม ซึ่งการรวมกันนี้ไม่ใช่ว่าวัตถุจะกลายเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันทั้งหมด เราก็ยังจะสามารถเลือกเฉพาะส่วนใดๆก็ตาม แล้วก็แยกออกมาได้นะคะ ก็แยกออกมาได้ทุกส่วน และถ้าหากว่าวัตถุนี้ไม่ได้รวมกัน เราจะสามารถ edit ได้แค่ส่วนที่เราเลือกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวฝาจานนี้ได้แยกออกมาเป็นวัตถุอีกชิ้นหนึ่ง เวลาที่เราเข้า edit mode หรือว่าเข้าสู่การแก้ไขโมเดล เราก็จะเลือกที่เป็นหัวจานไม่ได้ เอาไว้ใช้เวลาที่เรามีวัตถุมากมายในซีน แล้วเราก็ต้องการจะแก้ไขเฉพาะบางส่วนก็ทำการแยกออกไป พอทำงานเสร็จเราต้องการจะย้ายวัตถุพร้อมๆกัน เราก็สามารถเลือกได้ทั้งการเลือกวัตถุไปพร้อมๆกันโดยการกดชิปแล้วค่อยเลื่อน หรือเราก็รวมวัตถุกลายเป็นชิ้นเดียวกันไป